ทุกคนดูกล่องพัสดุของเรา โอ้ยแต่มกราแล้ว คือเนี้ยมันเป็นกล่องที่ คือเราเราซื้อซื้อไม้เนาะซื้อไม้ซื้อสินค้าเราอะ จากไทยอะแล้วเราก็ใส่ตู้คอนเทนเนอร์ชิปปิ้งมาเนาะเราก็เลยสั่ง ซื้อชุดเนี่ยก่อนซัมเมอร์แล้วนะก่อนที่จะมีโควิดใช่แล้ว ก่อนที่จะมีโควิดน่าจะเป็นเดือน เรากลับมาที่นี่มกราน่าจะเป็นเดือนมกราคมกุมภามกรากุมภาเนาะก่อนจะมีโควิด สิบเก้า น่ะ แล้วเราก็เลยจะให้น้องจัสมินเอามาใส่ ใส่ไว้ตีขิมอะค่ะที่พลาซ่าที่ใน downtown อะ ใส่ตู้คอนเทนเนอร์พร้อมกับไม้ที่เราสั่งที่ไทยมาค่ะ แล้วดูสิ <laughs> คือมันติดโควิด สิบเก้า เนาะมันเพิ่งมาถึงอะเพิ่งมาถึงวันเนี้ย วันเดือนเดือนอะไรเนี่ย
ปลายปีแล้วแม่นี่มันพฤศจิกาละ
โอ้โหเราสั่งเออเราสั่งตั้งแต่
ต้นปีได้ปลายปี
เราสั่งตั้งแต่ต้นปีอะจนเนี้ยมันจะสิ้นปีแล้วอะคือมันมันติดโควิด สิบเก้า แล้วคือ
โอ้โห
ของมัน
แม่ดูหนูหนูสั่งนิยายปีก่อนหนูเพิ่งได้อ่านตอนปลายปีเนี้ย
อืม เพราะว่าไอ้ไอ้ ชิปปิ้งเขาก็ไม่
เขาไม่เปิดส่ง
เขาไม่เปิดส่งก็หยุดไปของเราก็ไม่ได้ไม้เราก็ไม่ได้แล้วเราเนี่ยเพิ่งเขาเพิ่งส่งเนี่ยช่วงเพิ่งส่งมาเพราะมันใช้เวลาเดินทางประมาณเดือนหนึ่งเนาะเรือ ก็เนี่ยแหละค่ะ
มีสะดึง ใช่ไหมสะดึงสังวานไม่ใช่สะดึง
สะดึงสะดึงมันที่เย็บผ้าลูก
เออเออเออสังวาน
ไม่เป็นไรผิดพลาดได้นี่ เราก็เลยสั่งพวกนี้ดูสิ
อ๋อมันมีสองชุด
ผ้าถุง
อุ้ยอุ้ย
อันนี้กะว่าจะไปนั่งเล่นกับน้องจัสมินที่สวนน้องจัสมินเล่นขิมเนาะเล่นชิง
อยากเห็น อยากเห็นขิมมันนั้นอะ อ๋อขิมมันใหม่มาแล้วขิมหนูโดนเนรเทศใช่ไหม
อันนั้นเก้าสาย แล้วก็มีสั่งขิมมาใหม่ขิมมันใหม่ อันนั้นมันเป็นเก้าสายของของน้องป่านมันจะเป็นเจ็ดสายเนาะ
ใช่
แล้วก็มีพวกผ้าถุง พวกเสื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหม ป่านยังไม่ได้ตั้งสายมันนะลูก ไปดูขิมที่เป็นเก้าสายขิมมันใหม่
โหเพี้ยนขั้นแบบ
มันยังไม่ได้ตั้งสายใช่ไหม
เพี้ยนขั้นสุด
โอ้ยแต่อันเนี้ยคือขิมอันเนี้ยมันจะเป็นขิมเก้าสายแล้วก็มันจะเสียงเพราะมากเพราะว่ามันมีเก้าสาย
แพงมันก็
แต่ของน้องแจสมินนั่นมันมีเจ็ดสายเนาะ ยังไม่ได้ตั้งยังไม่ได้ตั้งสายมันตั้งดิไปเอา
มันใช้เหมือนหนูได้แต่ของหนูมันจะมีถึงแค่เจ็ดหย่อมไงส่วนที่เหลือมันก็จะเป็นอันหนึ่งนะโดเรมีฟาซอลลาที
เหมือนกัน
เอาแล้วกีตาร์โดนทิ้งแล้ว
คือสั่งทำแล้วก็ชิปปิ้งมาพร้อมเสื้อผ้าแหละ
กีตาร์โดนทิ้ง
นั่นไงน้องปั่นเขามีโน้ตใส่ไปให้นะ
ไหน
น่ะน่ะน่ะกระดาษโน้ตอะ เอาขิมหนูดิขิมหนูอยู่ไหนอะ
มันก็ไม่ได้แย่นะ เฮ้ยเดี๋ยว
หนูก็เอาออกไปเลยสิ
อยู่นี่
อ่านั่นไง แม่ก็ว่าจะไม่มีได้ยังไง หนูไม่เอาขาไม้มันตั้งไปเลยล่ะ
ไม่นะดิเขาจะติดไว้ก่อน มีสายให้ด้วย
มีเสื้อเนาะ ผ้าถุง ผ้าถุงนี่เราชอบสีนี้ อันนี้คือเครื่องประดับสร้อยสังวาล สรุปแพลนเรานะ ล้มเลิกหมดเลย เดี๋ยวรอดู summer หน้าเนาะว่าเราจะไปตีว่าน้องจัสมินเขาจะไปตีขิมได้ไหมเนาะ แล้วเราจะไปขาย ขนมได้ไหม อันนี้ก็เป็นเสื้อ อันนี้ก็เป็นผ้าถุงแบบนี้ เป็นโจงกระเบน โหยเอวใหญ่มากเลยเนี่ย
ไม่มีอะไรกว่านี้แล้วเหรอ
ลูกป่านลองสวมให้แม่ดูสิ
โอ้ my god
ป่านลองสวมดิ
มันมีเข็มขัด
มันมีนี่ยางยืด มันเป็นสำเร็จ
ไม่ถ้าเกิดถ้างั้นเอาผ้าถุงมันย้อมทำเองก็ได้
ทำเองได้ยังอ๋อ
ไม่ได้ไง
เราไปในนั้นเหรอ
แล้วก็ใช่
โอ้โหดูเอว พระเจ้า
เราต้องไปเอ้ย ก็ได้อยู่นะแต่ว่า
ได้ไหม เรามายืนตรงกล้องดิ
แต่ว่ามัน
เฮ้ย น่ารักดีนะ เออ
แป๊บนึงนะหนูขอ โอ้มีติดเลย
เดี๋ยวลองเสื้อดิ มีเสื้อไหม
แม่ไอ้นี่ติด
อะไรลูก
เนี่ยเอาไม่ออก
เดี๋ยวต้องซักลูก น่ารักดี
เอาไปรีดก่อนมันยับมาก
เสื้อ แล้วน้าตาลก็ส่งมาสมาให้ แต่ใส่ไม่ได้ใหญ่มาก
ไม่มันใส่ได้ตรงเนี้ยใหญ่โอเคแต่ว่าตรงเนี้ย
อุ้ยมันจะให้ลองใส่กับเสื้อเอาถอดแล้วเหรอ เอาใส่กับเสื้อนี่เสื้อ
เอาไม่เอา
เนี่ยเราเป็นคนเลือกสีเองนะ
หนูไม่อยากติดไอ้นี่เลยเพราะมันจะทำให้มันรู
อะแกะสิลูก ฮะ
นี่ค่ะชุดที่เราสั่งมาสวยไหมเราเลือกสีเองเลือกอะไรเองจัดให้มันเข้าเซตเห็นไหม
ให้เด็กดีดูสิ
นี่อยู่ไหน มันทำไมหนูรู้สึกมันป่องมากเลยตรงเนี้ยเพราะว่ามันทำสำเร็จมาหรอมันก็เลยแบบ
ฮะ มันทำสำเร็จแต่มันก็ไม่น่าเกลียดนะลูกแม่ว่าถ้าไม่ป่องก็ไม่สวยนะ
เฮ้ยหลุดนี่ไม่อยู่ ทำไปไหนหรอ
ฮะ
ดี ดี
อยู่โรงรถ
ไม่ใช่ลืมโทรศัพท์ไอ้นี่นะ
อยู่โรงรถ ของเขายังอยู่ที่นี่อยู่เลยในในไอพงไอแพดเขาเนี่ย
เสียบไว้เดี๋ยวหล่นหาย
นางไม้มาแล้วครับ
เด
Yes.
Love
Made in Thailand นะ
Love
Huh? Oh my God.
รำไทยสวยๆดิ
I watched the
For for play dance shimmer love next summer.
Yes, and the the shoes good enough, match color.
Beautiful.
Yes, can play Dolce Shimmer like that. Good,
Yes.
good idea.
I will sell mango sticky rice with this bread.
But I think summer come na,
<laughs>
you go Thailand. You make all the plan, but summer come,
Thailand.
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 Gone.
No, after next summer. You know?
Come summer, go, go and gone.
<laughs>
I know.
ไหนเราไม่ดูเลยดิ <laughs> I know. เตรงเตรงอ่ะ can can sell in the spring or fall.
Next year, this year, no, will not, not, no have market, I think.
อ๋อ
โอ้
ทำไรเดี๋ยวนี้จะไปทิ้งเหรอ โอ้ยดูสิ คุณชายเก็บขยะ
อันนี้ไม่ทำความสะอาดโอ้ย
โอ้โห เดี๋ยวนี้ทำความสะอาดลงรถจ้ะอ๋อเขาจะทำไอ้นี่ป่ะซ้อมไอ้นี่ป่ะ ไปละ
Charlotte's mom. She walked past our store yesterday.
โอ้โห ไทยสไตล์ ป่านยืนตรงนี้ดีกว่ามั้ง
ตรงไหนก็ได้
นี่โถผู้ชายของแม่ไปนอนแอ้งแม้งอยู่ตรงนู้น
ไหน
โน่น I love take a photo.
โอ้ย
เฮ้ยถ่ายจากประตูเหรอ Where is the door? This the door. โอเค
Which the door?
อ่ะไป
Here.
ถ่ายกับรองเท้าเลยนะ Where's your shoe?
Oh.
ใส่ข้างบนอย่างหล่ออ่ะ โอ้
จะถ่ายฝั่ง ไหน
On the top so handsome.
อันนี้หน้าอะไร This is Thai style you อะอะไร
You uh, this Thai style.
No.
That's not this.
Thai style like this. Not no.
ถ้าเกิดคล้องก็อย่างนี้สอดสร้อยแก้วมา
จีบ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 
Yeah.
เล่นมุก จีบได้ไหม
You know
Okie dokie.
ใช่ไหม ใช่ไหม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 จีบได้ไหม
อันนี้เราจะทำที่ อันนี้เราจะทำที่ไดกอล์ฟกัน จะทำที่ไดกอล์ฟ
I need to eat lunch and I need to go eat.
ใน ทำที่ไดกอล์ฟในร่มกัน ก็เลยทำความสะอาดโรงรถ